สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกันอีกครั้งนะคะ เป็นความรักของชาวราศีเมษนะ ในช่วงปลายมิถุนาจนถึงเดือนกรกฎาคม พ.ศ. 2563 นะคะ ชาวราศีเมษก็จะเป็นการแบ่งแบบตะวันตกนะ สามารถเข้าไปดูในช่อง description ด้านล่างได้นะคะ เรามาดูกันดีกว่านะ ผู้อ่านได้เปิดไพ่ไว้ให้หมดแล้วนะคะ ว้าวมาก <laughs> ชาวราศีเมษนะ ผู้อ่านเห็นพลังงานของความเข้มแข็งของชาวราศีเมษอย่างมากเลยนะ เป็นที่รักมีความสนุกสนานเฮฮานะ แล้วก็ทุกคนที่อยู่โดยรอบเนี่ยก็จะรักชาวราศีเมษมากๆ เป็นพลังให้กับคนอื่นได้ด้วยนะ เป็นคนที่มีพลังใจและกำลังใจอยู่เสมอนะคะและยังเชื่อมั่นที่จะมีความรักนะ ถึงแม้ว่า มีความกลัวอย่างมากที่จะเจ็บปวดกับในอดีตที่ผ่านมานะ ชาวราศีเมษเจอ10ดาบเข้าไป เมื่อคุณได้เรียนรู้เรื่องของความรักแล้ว คุณจะมองเห็นความรักในมิติใหม่ในมุมมองใหม่ที่เข้มแข็งกว่าเดิมนะคะ เพราะอะไรรู้ไหมในอนาคตนะในอนาคตสิ่งที่คุณกลัวทั้งหลายนะ ถึงแม้คุณจะกลัวเรื่องของความรัก อะไรยังไงก็ตามในอนาคตคุณจะมีความสำเร็จ คุณจะสมหวังในเรื่องของความรักคุณมันจะมีสัญญาณของครอบครัวที่อบอุ่นนะคะ เป็นการเฉลิมฉลองอย่างนี้เลย ทีนี้เรามาดูพลังงานในช่วงปลายมิถุนาจนถึงกรกฎาคมนี้เป็นยังไงบ้างนะสำหรับ ชาวราศีเมษ ว้าวมากคุณเป็น The Empress อะแล้วคุณก็ยังเป็น King of Pentacles นั่นคือ อะไรก็ตามที่คุณกังวล คุณมีการคิดกังวลในเรื่องของความสัมพันธ์นะ พอสมควรเลยล่ะ ใจหนึ่งก็เราเหมือนเราอยากเราพร้อมละที่จะมีใครสักคนหรือจะมีความรัก แต่อีกใจหนึ่งก็เรามีประสบการณ์อะไรบางอย่างที่เราเผลอ แบกพลังลบเข้ามาด้วยนะ แล้วมันยังอยู่ในหัวใจของเราอย่างไรก็ตามด้วยความเข้มแข็งความสตรองของชาวราศีเมษนะ ยังไงคุณก็ต้อง move on ไปข้างหน้านะคะ เพราะคุณเป็น The Empress สวยมากเลยนะ แล้วก็มีความมั่นคงในเรื่องของ หน้าที่การงานการเงินด้วยนะ เป็นการบริหารชีวิต เป็นคนที่บริหารจัดการชีวิตออกมาสัญญาณดีมากเลยนะคะ ในช่วงมิถุนากรกฎาคมนี้นะมาดูคนคนนั้นของคุณนะ ในความสัมพันธ์ คนคนนั้นของคุณเนี่ย เขาก็มีเรื่องราวอะไรบางอย่างที่จะต้องคิด เหมือนต้องคิดจนนอนไม่หลับอ่ะ คือสิ่งที่กังวลมากๆในเรื่องนั้นเนี่ย มันน่าจะเป็นอะไรบางอย่างที่ เปลี่ยนแปลงชีวิตเขานะ แล้วตอนนี้ชีวิตของคนคนนั้นในความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยเขามีการพลิกผันอะไรบางอย่างของชีวิต แต่ผลลัพธ์สุดท้ายออกมาสวยนะคะ คือชีวิตเขาดีขึ้นนะ เขามีสัญญาณของ Wheel of Fortune ก็คือว่ามันมีการพลิกผันอะไรบางอย่างที่ดีขึ้น แล้วก็เขาเนี่ยก็มองเห็นว่าคุณเนี่ยเป็นบุคคลที่ คุณเป็น The Empress ของเขาอะคือคุณเหมาะสมทุกอย่างในความสัมพันธ์ครั้งนี้คือคุณออกมา perfect มากๆเลยนะ ในทุกมิติเลย <laughs> ประมาณนี้เลยนะ และนั่นผู้อ่านเชื่อว่านั่นก็จะเป็นกำลังใจสำคัญให้เขา เพราะตอนนี้เขาก็เริ่มมีจิตใจที่มุ่งมั่น แล้วก็เริ่มที่จะเหมือนมีพลังในชีวิตนะ ตั้งใจที่จะทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้สำเร็จให้ได้ด้วยนะ ด้วยการพลิกผันอะไรบางอย่าง แต่เขาได้รับพลังจากคุณค่อนข้างเยอะเลยนะคะ มาดูสถานการณ์ช่วงเดือนปลายมิถุนาถึงกรกฎาคมนี้ ว้าว อย่างสวยก่อนนะ มีสัญญาณการคิดริเริ่มการแต่งงานนะคะ หรือว่าการเริ่มเหมือนการมีชีวิตคู่ หรือว่าการเริ่มที่จะคบกันแบบจริงจังอะจริงจัง แล้วก็ long term relationship นะ คือผู้อ่านเห็นสัญญาณว่าจะมีเป็นสัญญาณอยู่2สัญญาณนะ คือ1เป็นสัญญาณเก่า นะ อาจจะเป็นคนรักเก่า หรือว่าเป็นใครที่คุณเคยรู้จักมาก่อน แล้วก็เขาเข้ามา ในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ กับอีกสัญญาณหนึ่งก็คือเป็นคนใหม่เข้ามา การเลือกของคุณเนี่ย ผู้อ่านเชื่อว่า คุณจะเลือกคนที่คุณผูกพันมากที่สุด ถ้าเรามีกรรมดีร่วมกันมาเนี่ย เราก็จะผูกพันกันเหมือนยังไงเราก็ต้องเจอคนคนนี้ เพราะว่ามันเป็นความผูกพันในชีวิต คุณจะเลือกคนที่คุณผูกพันมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนเก่าหรือคนใหม่นะ ความผูกพันมันอยู่ที่หัวใจนะ มันอยู่ที่ความรู้สึก ไม่ว่าใครจะมาก่อนมาหลัง อันนี้ไม่ได้สำคัญนะ มันสำคัญที่ความผูกพันระหว่างคนสองคนนะ อยู่ที่หัวใจของชาวราศีเมษล้วนๆเลยนะ และเริ่มต้นจริงจังกับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ ว้าว สวยมาก สวยมาก ท้าทายจังเลยอ่ะ รู้สึกตื่นเต้นกับ ชาวสตรองราศีเมษนะ <laughs> ตื่นเต้นแทนผลลัพธ์สุดท้ายสิ่งที่คุณเลือกไปนะ ในช่วงมิถุนากรกฎาเนี่ย คุณจะมีการเลือกแล้วคุณจะเริ่มมีการเหมือนกับมีลักษณะของความสัมพันธ์ที่ชัดเจนขึ้นใช่ไหมคะ แล้วพอในอนาคตนะ ผลลัพธ์ออกมาแบบสวยงามมาก คนที่คุณเลือกนี่แหละ มันจะมีบรรยากาศของคนรักที่ ใจดีอ่ะ เป็นบรรยากาศของความน่ารักของคนสองคนที่มีความสวีทหวาน ความนุ่มนวลในชีวิตนะ แล้วก็ใช้เหตุใช้ผลในการอยู่ร่วมกันน่ะ มันเป็นสัญญาณที่สวยมากๆเลยนะคะ Hermit กับ Queen of Pentacles คือเป็นลักษณะของความสัมพันธ์ที่ใจดีอบอุ่น แล้วก็มีความสุขมากๆ แล้วก็มีความมั่นคงต่อกันมากๆเลยนะ เพราะคุณเป็น The Lover อะ ว้าวมากๆ ทีนี้ผู้อ่านก็ถาม Romance Angel นะ จะมีคนเข้ามาในความสัมพันธ์ ให้ชาวราศีเมษได้เลือกนะ Deception คือ มันจะมีหลายคนเข้ามาแล้วให้คุณเลือกว่าใครคือคนคนนั้นน่ะ ใครคือ the right one คือใครคนที่แท้จริงของคุณน่ะ เวลาคุณอยู่ด้วยกันเนี่ยนะ บอกสัญญาณนิดนึง เวลาคุณอยู่ด้วยกันคุณก็จะมีความสุขเหมือนเด็กๆอ่ะ มันมีสัญญาณของ playfulness นะ มีความสบายใจ มีความสนุกที่จะอยู่ร่วมกันนะคะ มีความสดชื่นสดใสอะไรว่างั้นเลยนะ แล้วเมื่อคุณเลือกแล้วเนี่ย แสดงความรัก เขาจะแสดงความรักให้กับคุณนะ แบบโรแมนติกมากๆเลยนะ ดังนั้นใครที่เข้ามามันเหมือนมีอะไรบางอย่าง ที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่คุณต้องมีการเลือก คนที่คุณเลือกเนี่ย สัญญาณออกมาแล้วว่าคือคู่แท้ของคุณนั่นเอง เป็น the lover ของคุณน่ะ ยังไงคุณจะใช้หัวใจ คุณจะใช้ความผูกพัน คุณจะใช้ทัศนคติหรืออะไรก็ตามอ่ะ คุณจะใช้พลังในชีวิตของคุณนะ ความสตรองคุณในการเลือกครั้งนี้นะคะ ทีนี้ผู้อ่านก็ถามไพ่จักระนะคะ คุณคือโซเมทของเขา โซเมทขึ้นเลย ในความสัมพันธ์ครั้งนี้เนี่ย มีทั้ง The Lover ขึ้นนะ มี The Devil ขึ้น มี Soulmate ขึ้นน่ะ มันคืออะไร คือคุณเจอแล้ว คนที่ผูกพัน เป็นสถานการณ์ที่ขณะนี้คุณต้องมีความท้าทายในการเลือกแล้วว่าใครคือคนคนนั้นนะ เพราะภาพสุดท้ายออกมาสวยมาก เป็นบรรยากาศของความอบอุ่นในครอบครัว เป็นบรรยากาศของความรักที่ มันนุ่มนวลมากเลย มันสวยงามมากนะในความสัมพันธ์นะคะ แต่ทีนี้จักระบอกว่า สิ่งที่คุณสับสนหรืออะไรก็ตามนะ เดี๋ยวอย่างที่บอกใช้หัวใจใช้ความรู้สึกใช้ความผูกพัน ใช้ความรักเป็นการบอกว่าใครคือคนที่แท้จริงของคุณนะ และคนคนนั้นคือเป็น The Lover เป็นคู่แท้แล้วก็เป็น Soulmate ของคุณด้วยนะคะ ได้เรียนรู้ถึงมุมมองใหม่ที่สวยงามอ่ะ แล้วก็เป็นมุมมองที่ทำให้ชีวิตคุณมีความสุขในที่สุดนะคะ ไม่ว่าอะไรก็ตามในเรื่องของความรักทำด้วยความเต็มใจ การเป็นตัวของคุณเอง แล้วคุณชอบที่จะเฮฮา คุณชอบที่จะช่วยเหลือผู้คน คุณชอบที่จะเอาใจอะไรเงี้ย ทำด้วยความเต็มใจ ทำด้วยความรักนะคะ แล้วนั่นแหละจะดึงดูดคนที่เขารักคุณ จริงๆเข้ามา the right one ของคุณเนี่ย this could be the one เนี่ยจะเข้ามาเลยนะคะ แล้วก็คนคนนั้นในความสัมพันธ์ของคุณเขาก็จะเป็นคนที่มีลักษณะคล้ายๆกับคุณก็คือชอบที่จะเอาใจที่จะดูแลซึ่งกันและกันอะไรอย่างเงี้ย คือเขาจะหวานมาก เป็นความสัมพันธ์ที่หวานมากนะคะ ทีนี้สิ่งที่คุณสับสนทั้งหมดเลยนะ แล้วมีบางช่วงเนี่ยคุณก็จะแบบบ้างานไปเลย <laughs> อารมณ์ว่าสับสนแล้วฉันขอแบบไปทำงานก่อนดีกว่าอะไรเงี้ยนะ ก็ทั้งหมดเนี้ยก็ขอให้มีการปรับสมดุลคือรับฟัง ใช้การรับฟังอย่าเพิ่งตัดสินใจนะ ใช้ การรับฟังจากเขาด้วยนะ แล้วฝึกที่จะเป็นผู้สังเกต นะ ใครก็ตามที่เข้ามาในชีวิตคุณ คุณเห็นเขา เห็นลักษณะของเขา เห็นความคิด เห็นรูปแบบการใช้ชีวิต แล้วก็คุณสังเกต แล้วคุณก็เรียนรู้นะคะ ด้วยหัวใจใครคือ the right one ของคุณ ว้าว <laughs> ลุ้นแทนเลย <laughs> ลุ้นมากๆนะคะ ก็ขอให้ประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ ชาวราศีเมษนะ แล้วก็ รับพลังงานบวกจาก Universe แล้วก็ Angel ทั้งหลายนะคะ ไปเยอะๆเลยนะ แล้วขอให้รักษาสุขภาพด้วยนะคะ ปลอดภัยและปลอดโรคนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ